สวัสดีจ้าบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวอักษรพาเลาะคือเก่านั่นล่ะจ้ามื้อนี้สิพาเลาะอยู่ตลาดนัดเด้อจ้าตลาดนัดเช้าตำบลเป็นตลาดตำบลน้อยๆเด้อจ้าพี่น้อง อยู่ตำบลหนองฉิมจ้าอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิจ้า มื้อนี้สิพาเลาะ ยามมื้อเช้าแต่เช้าก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่าแน่เด้อจ้า ชาวบ้านเพิ่นกำลังออกมาซื้อของจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแผงผักเด้อจ้า แผงผักยายเลาสิขาย ผักบ้านๆเฮานั่นล่ะจ้า ย่างเบิ่งเลย มีคะน้าเด้อจ้าพี่น้องผักชีตังโอ ผักกาดดอก มีหมดเด้อจ้า ผักคะน้า แม่ผักคะน้ามาจักบาทแม่
10 บาทค่ะ
มัดละ10 บาท มัดใหญ่ๆนี่บ่จ้า10
จ้ะ
บาท
แม่นค่ะ กวางตุ้งก็10 บาทจ้ะตั้งฉ่ายก็10 บาทจ้ะ
มีแต่แนวละ10ละ10เด้อจ้าพี่น้องกวางตุ้งก็10ตังโอขึ้นฉ่ายเฮานี่ก็10 บาทคือกันจ้า ย่างเลยจ้าพี่น้อง เป็นตลาดตำบลก็ถือว่าคนออกมาดีอยู่เด้อจ้าพี่น้อง เป็นตลาดน้อยๆพอดีพอดีจ้าแต่ว่าเขาเจ้าซื้อของดีเด้อจ้าบ้านนี้ เป็นตลาดตั้งโต๊ะขึ้นแผง
ที่แปลงครับทอดกรอบที่ดี
บักเขือก็มีจ้า บักแตง
ครับ ทอดกรอบก็ปลาตะเพียนนี่ตะเพียนตัวหนึ่งนะครับ
ผักชี นี่จ้าพี่น้องที่เด็ดผักกะเดา
ทอดง่าย
ผักกะเดามาจักบาทจ้าพี่
ก้างกันละเอียดว่าปลาเนี่ย
10 บาทจ้า
มาละ10 บาทแม่นบ่
จ้า
ตะเพียนเด้อ
เจือนหื้อขมเอ้ย
ขม
ขม
คุณค่ะ
ขมก็แซ่บคือกันล่ะจ้าพี่น้อง แม่นจ้าเพิ่นว่าขมนั่นล่ะจังแม่นผักกะเดา
แม่น
ย่างตัวเลย
ตะหวานบ่แม่นผักกระเดานะครับขอบคุณครับ
จ้า หึ
อะไรตา อันไหนครับ
ปลาก็มีจ้าพี่น้อง
กระปลาก็ม
จานละจักบาทพี่
ี จานละ23จาน50ครับ
จานละ20 บาทสามจาน50 บาทรวมกันได้จ้า
นั่น ครับรวมกันในนี่ป่าอยู่นี่
อันนี้ตัวใหญ่ๆนี่ตัวใหญ่ตัวจักบาทจ้า
60 บาท 60ครับ
60 บาทจ้าเอาไปหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง เอาไปหนึ่ง
โลหนึ่ง
อันนี้ก็สิเป็นร้านไส้กรอก
พ่อบ่
การมันหาคนแล้ว
เป็นร้านแนวอยากแนวกินไส้กรอกกรอกละจักบาทพี่
จ้า ได้ค่ะ
ไส้กรอกกรอกละจักบาท อันนี้กรอกละ10 บาทเด้อจ้าพี่น้องเราเฮ็ดกรอกละ10 บาท เป็นทอดปลานิ่นก็มีนั่นทางพู้นเพิ่นกำลังทอดใหม่ๆจ้า ตลาดนี้ตำบลหนองฉิมเฮานี่สิเป็นตลาดกับข้าวเด้อจ้าตลาดกับข้าวขึ้นโต๊ะหลายยามมื้อเช้าหันผู้ใดมาทันก็คือทันเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าสิขายแป๊บเดียวเด้อจ้าตลาดนี้หันมาบ่ทันก็คือบ่ได้กินเลย อีแม่นี่กับข้าวเลาแซ่บเด้อจ้าพี่น้องแซ่บที่สุดเลยเด้อจ้านี่อยู่ตำบลหนองฉิมเฮานี่ ถามแล้วเบิ่งแม่กับข้าวถุงจักบาทแม่
อันนี้20จ้าแกงวุ้นปลาดุกเนี่ยจ้ะอันนี้กะเพราไก่เนี่ยจ้ะอีก30อยู่อันนี้10 บาท อันนี้
อันนี้ป่นหยังนี่แม่10 บาทนี่
20 อันนี้ป่นปลาดุกจ้า
นี่จ้าแม่พี่น้องแม่เราป่นมาให้เรียบร้อยพร้อมที่ตักใส่ถุงให้คนไปกินได้เด้อจ้าพี่น้อง
จ้า
อันนี้แกงปลาดุก ใส่วุ้นเส้นจ้ามาใหม่ๆเลย เป็นตาแซ่บคัก
เป็นผู้ซื้อข้าวบ้านไหนเนาะ
แผงนี่ ผั
ป่นปลา
จ้า
ด
ก็ 10
ผัดผัก
นี่หยังนี่
บาท
รวมจ้า
จ้า ผัดผักรวมมิตรบ่จ้า
จ้า
ไอ้ตักถุงอยู่นั่นถุงจะบาทจ้าแม่ค่ะ
ถุงละ 20ค่ะ
ถุงละ20 บาท
ค่ะ
ป้าดถุงใหญ่ๆนี่บ่จ้ายกเบิ่งกันน่ะ20 บาทน่ะ
จ้านี่แหละจ้า
ป้า ดถุงบักใหญ่จ้าพี่น้อง เพิ่นสิขายกับข้าวถูกได้อจ้าตำบลหนองฉิมเฮานี่ อันนี้แม่นหยังซะนี่จ้า
อันนี้ซุปถั่วใส่เห็ดกระด้างจ้า20 บาทคือกันจ้า
ซุปถั่วใส่เห็ดกระด้างถุงละ20 บาทคือกันจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากอันใดก็เลือกซื้อได้เด้อจ้านี่มีทุกอย่างอีแม่ขายหยังนี่ซะแม่
10 บาท
แม่ขายป่นขายส้มผักจ้า
อีแม่เราขายป่นมีป่นมีส้มผัก
มีแกง
มีแกงผักขี้เหล็ก
เห็ด
อันนี้เป็นส้มผักจ้าส้มผักเสียนจ้าพี่น้อง
สมผักเตียน มันหยังเหรอคะนี่
อันนี้ก็เป็นป่นจ้าป่นถุงจ้าบาทแม่
ค่ะ คน10 บาทลูก
อีแม่เอานี่ไว้ให้หนูเนี่ยนี่ เอาส้มผักเสียนไว้ให้หนูถุงนึงนี่
อันไหน
เดี๋ยวหนูจะขึ้นมาเอาจ้า ถ้าบุญก็สิเป็นแผงอาหารสดเด้อจ้าพี่น้อง พุ่นเพิ่นกำลังขายแผงอาหารสดจ้าพวกไก่พวกปลาหมึกจ้า เป็นตลาดบ้านๆเด้อจ้าพี่น้อง ของกินก็สิออกมาขายแต่เช้าจ้าแม่ค้าพ่อค้าเพิ่นออกมาขายแต่เช้าเพราะว่าขายไปคราวหนึ่งนี่เขาเจ้าก็เก็บได้จ้าพี่น้องสิบ่ฮอดเวลาประมาณ2 ถึง 3 โมงเด้อจ้าเขาเจ้าก็สิเก็บของแล้วตลาดก็สิวายแล้วจ้าของก็สิบ่มีหยังขายแล้วเพราะว่าเป็นตลาด ขึ้นแผง เป็นตลาดนัดไอ้ตำบลหมู่บ้าน ทางนี้ก็สิเป็นปลาจ้า อันนี้สิเป็นผักซี่ถามแม่ยายก่อนแม่ผักซี่ขายจังไดนี่แม่ มัดละ10 บาทอีแม่ปลูกเองบ่แม่ ปลูกเองป้านี่แม่คือดูแถนี่ติแม่ถ้าแม่นบ้านเฮาเกินว่าผักหอมป้อมเนาะแม่เนาะมัดละ10 บาทหมดทุกอย่างทุกแนวเลยจ้าพี่น้อง แม่แล้วสิขาย บักฮุ่งก็มี อันนี้บักถั่วพูถั่วพูก็10 บาทคือกันจ้าแม่ขายดีๆนะจ้า แผงทางนี่สิเป็นปลานิ่นจ้าบัด มาสิพามาเบิ่งปลานิ่นจ้า แม่ค้าเพิ่นกำลังคั่วอยู่ปลานิ่นโลจะบาทจ้า
ปลาไหลบ่จ้ะ
ปลานิ่นโลละ60 บาทเด้อจ้าพี่น้อง ปลานิ่นเพิ่นขายโลละ60 บาทจ้า
ปลาไหล200
อันนี้ปลาไหลจ้านี่ ปลาไหลถุงจ้าบาทแม่
200
ปลาไหลปลาไหลหยังปลาไหลเลี้ยงให้ปลาไหลหยังแม่
ห่วย ปลาไหลไปหาน้ำห่วยน้ำพอง
โอ้ปลาไหลไปหาน้ำหวยเด้อจ้าพี่น้อง ถุงละ100 บาท
200
ถุงละเท่าไหร่ก็แม่
200โลนึงเอาปลาไหลบ่จ้ะ
ถุงละ 200 บาทจ้าพี่น้อง มาใหม่ๆเลยเพิ่นไปหาเองเด้อจ้าบ่แม่นปลาไหลเลี้ยงเด้ อันนี้ปลาดุกจ้าพี่น้อง อันนี้เพิ่นกับปลาดุกเพิ่นขายพร้อมกันกับปลานิ่นเด้อจ้า
นี่ก็ตายแล้วจ้ะมันทับกัน
อันนี้ก็สิเป็นแนวกินจ้า เพิ่นขายแนวกินแพงนี่ พะโล้ ไข่ลูกเขยนี่แต่แนวเป็นตาแซ่บจ้าพี่น้องยำ แกงพะเนียง แกงบักหุ่ง อันนี้แกงหยังนี่เอ้ย
แกงเปิด
แกงเปื้อแกงเปื้อน้องใหม่แล้วจ้า อันนี้เพิ่นกำลังตักถุงละจักบาทพี่
30จ้า
ถุงละ30 บาทเด้อจ้าพี่น้องบ่แพงจักเม็ดจ้าถุงละ30 บาท30 บาทหมดทุกอย่างเด้อจ้าเพิ่นตัก อันนี้ก็เป็นยำโอ้ยเป็นตาแซ่บจ้าพี่น้อง
ยังเก่า
ทางพุ่นก็สิเป็นบักไม้จ้าผลหมากรากไม้ คนกำลังเริ่มออกมาหลายแล้วเด้อจ้าพี่น้องคนมาเลือกซื้อกับข้าวยามมื้อเช้า เพราะว่าต้องฟ้าวออกมามันสิหมดก่อนถ้าเฮาบ่ออกมาเร็วนี่คือหมดก่อนแท้จ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าไปลุ้นกันใหม่ว่าสาวสอนพาเลาะสิพาไปหม่องใดเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า